ในช่วงเวลาหนึ่งของปีการศึกษากลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ตัดสินใจสมัครเข้าร่วมโครงการจิตอาสาจัดทำความสะอาดป่าช้าเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในชนบทพวกเขาหวังว่าโครงการนี้จะเป็นการทำบุญและช่วยเหลือชุมชนไปพร้อมมกับการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเองในช่วงเวลาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาพวกเขาคือกลุ่มนักศึกษาจากสาขาต่างๆทั้งหมด 6 คนที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไป บาสเป็นหัวหน้ากลุ่มคนหนึ่งเขาเป็นคนที่มีทักษะในการจัดการและชอบควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในระเบียบเขาคิดว่าการทำงานจิตอาสาจะเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างประสบการณ์ใหม่ และยังช่วยให้เขาได้คะแนนความดีจากอาจารย์ในการเรียนด้วย ส่วนบอมเพื่อนสนิทของบาสนั้นรักในธรรมชาติ และการเดินป่าเขาหวังว่าการมาที่ป่าช้าจะเป็นโอกาสที่ดีในการสัมผัสกับบรรยากาศที่ไม่เคยพบมาก่อนในขณะที่นัดมาจากคณะสังคมศาสตร์เขาตั้งใจเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนและวิถีชีวิตของคนในชนบทส่วนติ๊กเป็นนักศึกษาฝึกงานด้านสื่อสารมวลชนเธอมีความสนใจในการสร้างสื่อเพื่อสังคมเธอจึงอยากใช้โครงการนี้เป็นโอกาสในการทำข่าว และเก็บข้อมูลจากพื้นที่ชนบทส่วนไม้และฝ้ายเพื่อนสองคนที่มาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้หวังแค่ทำกิจกรรมและช่วยเหลือสังคมไป พร้อมๆกับการได้ความสนุกสนานในระหว่างที่ทำกลุ่มนักศึกษาทั้งหมดขึ้นรถบัสของมูลนิธิน้ำใจที่จัดเตรียมไว้ให้สำหรับกิจกรรมนี้โดยออกเดินทางจากมหาวิทยาลัยในช่วงเช้าของวันเสาร์ระหว่างทางพวกเขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาคาดหวังจากการเข้าร่วมโครงการนี้บางคนพูดถึงการถ่ายรูปในบรรยากาศของป่าช้าบางคนพูดถึงการที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลชุมชนบางคนพูดถึงการพบประสบการณ์แปลกใหม่ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน เมื่อพวกเขามาถึงที่พักของมูลนิธิในช่วงบ่ายทุกคนรู้สึกตื่นเต้นและคาดหวังว่า จะได้เจออะไรใหม่ๆแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นกลับแตกต่างจากที่คาดหวังเอาไว้ที่พักของมูลนิธิเป็นบ้านหลังเก่าในชนบทที่ดูเงียบสงบแต่ก็มีความทรุดโทรมเล็กน้อยไม่เหมือนกับที่คาดหวังว่าจะเป็นบ้านพักที่สะดวกสบาย พวกเขาถูกต้อนรับจากพี่เจ๋งเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิที่รับผิดชอบการดูแลกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้พี่เจ๋งเป็นชายวัยกลางคนที่มีลักษณะท่าทางจริงจังและขรึม เขาบอกกับพวกเขาว่าเขาจะดูแลพวกเขาในเรื่องความปลอดภัยและการทำกิจกรรมต่างๆในระหว่างที่อยู่ที่นี่ คืนนี้ก็จะพักที่นี่แหละ พี่เจ๋งกล่าว พร้อมกับพาชี้ไปที่ห้องพักที่เตรียมไว้ให้ พรุ่งนี้เราจะเริ่มทำความสะอาดป่าช้าแต่เช้าพวกคุณจะได้เห็นสิ่งที่พวกเราทำกันที่นี่ กลุ่มนักศึกษาแบ่งกลุ่มกันเข้าไปในห้องพักทุกคนเริ่มตั้งเตียง และวางกระเป๋าเดินทางกันบ้างบางคนตื่นเต้น และพูดคุยกันเรื่องแผนการในวันพรุ่งนี้บางคนมองออกไปข้างนอกที่บรรยากาศของชนบทที่ดูเงียบสงบผิดปกติ วันรุ่งขึ้นพวกเขาเริ่มเดินไปที่ป่าช้าที่อยู่ไม่ไกลจากที่พักการเดินผ่านทุ่งหญ้าภายในหมู่บ้าน ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเงียบสงบ และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากเมืองใหญ่ พวกเขามาถึงป่าช้าเก่า แก่ที่ถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานานป่าช้าที่นี่ไม่ได้มีการดูแลรักษาใดๆมานานหลายปีสถานที่เต็มไปด้วยหญ้าขึ้นสูงโครงสร้างต่างๆของป่าช้าพังทลายไปตามกาลเวลาหลุมฝังศพบางหลุมเต็มไปด้วยวัชพืชอีก ทั้งยังมีโครงกระดูกที่หลุดออกมาและกระจายอยู่ตามพื้นดิน พี่เจ๋งอธิบายให้พวกเขาฟังเกี่ยวกับประวัติของป่าช้านี้ว่า เคยเป็นที่ฝังศพของผู้คน ที่ไม่มีญาติแต่เนื่องจากความลำบากในพื้นที่และความอ่อนแอของคนในชุมชนป่าช้าแห่งนี้ จึงถูกทิ้งร้างไปโดยไม่ได้รับการดูแล มันเป็นพื้นที่ที่ถูกลืมไปนานแล้ว พี่เจ๋งบอก เราเลยต้องมาทำความสะอาด เพื่อให้มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งบางทีเราก็ต้องช่วยกันเก็บขยะและปรับพื้นที่ให้ดีขึ้น นักศึกษาทุกคนเริ่มลงมือทำความสะอาดอย่างตั้งใจพวกเขาเริ่มขุดและเก็บขยะที่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่บางคนไปข้างหน้าขุดหลุมศพที่พังทลายบางคน ช่วยกันตัดหญ้าที่ขึ้นสูงจนรกท่วมไปหมด ในระหว่างที่พวกเขากำลังทำงานบางคนเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาด โดยเฉพาะไมค์ที่รู้สึกว่ามีบางอย่างเฝ้ามองเธออยู่เสมอเธอพยายามไม่ใส่ใจจนกระทั่งได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายกับเสียงฝีเท้าของใครบางคนเดินอยู่ข้างหลังเธอหันไปมองก็ไม่เห็นอะไร ไมค์คุณโอเคหรือเปล่า บาสถามเมื่อเห็นสีหน้าของไมค์ดูวิตกกังวล ฉันแค่รู้สึกเหมือนมีใครตามฉันอยู่ ไมค์ตอบเสียงเบา บาสมองไปที่จุดที่ไมค์มองแล้ว ก็ไม่เห็นอะไรเขาคิดว่ามันคงเป็นเพียงแค่ความรู้สึกกลัวจากการอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย พวกเขาทำงานจนกระทั่งใกล้ถึงเวลาพลบค่ำบรรยากาศรอบๆก็เริ่มมืดลง และเย็นขึ้นทุกคนเดินกลับไปที่ที่พัก พร้อมกับความเหนื่อยล้าแต่ก็ยังคงรู้สึกถึงความไม่สบายใจบางอย่างที่แฝงตัวอยู่ในอากาศ เมื่อกลับถึงที่พักทุกคนต่างเงียบ และไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ในระหว่างวันพวกเขาเพียงแค่เตรียมตัวพักผ่อน เพื่อเตรียมตัวสำหรับการทำงานในวันถัดไปแต่ในคืนนั้น พวกเขาแต่ละคนกลับฝันถึงสิ่งที่แปลกประหลาดในป่าช้าแห่งนั้น บางคนฝันถึงเงาคนเดินวงเวียนรอบๆ บางคนฝันเห็นภาพหลุมฝังศพที่เต็มไปด้วยเลือด ในที่สุดคืนนั้นกลุ่มนักศึกษาก็หลับไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่รู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่สามารถบรรยายได้ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างในป่าช้ากำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ คืนแรกของการพักที่มูลนิธิในชนบทดูเหมือน จะเป็นคืนที่เงียบสงบแต่สำหรับกลุ่มนักศึกษาที่เพิ่งเข้ามาทำกิจกรรมจิตอาสาในป่าช้ากลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดปกติพวกเขาต่างหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานในวันนั้นทว่าหลายคนก็ไม่สามารถหลับสนิทได้อย่างที่คิด ไม้ตื่นขึ้นกลางดึกเพราะเสียงบางอย่างที่ดังกระทบเข้ากับหูเธอ เสียงนั้นแปลกมากเหมือนเสียงฝีเท้าที่เหยียบหญ้าแห้งท่ามกลางความเงียบสงบของคืนเธอลุกขึ้น นั่งบนเตียงแล้ว พยายามฟังเสียงนั้นอีกครั้งแต่เสียงนั้นก็เงียบหายไปเหมือนกับว่ามันไม่มีอยู่จริงเธอพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันคงเป็นแค่เสียงลมหรือสัตว์ป่าแต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงติดตามเธออยู่ เธอลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปที่หน้าต่างห้องเพื่อมองออกไปข้างนอกบรรยากาศกลางคืน ที่มืดมิด ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ในความเงียบสงบเสียงฝีเท้ากลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังชัดเจนกว่าเดิม และมันดูเหมือนจะมาจากป่าช้า ไม้จ้องมองไปที่ทิศทางที่เสียงนั้นดังขึ้นและเห็นแสงจางๆที่ดูเหมือน จะมาจากทางป่าช้าเธอไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรแต่รู้สึกว่ามีบางสิ่ง กำลังเคลื่อนไหว ในทิศทางนั้นในที่สุดความกลัวก็เข้าครอบงำเธอเธอจึงเดินกลับไปที่เตียงและพยายามหลับตาให้หลับไป นัทหนึ่งในเพื่อนของไมค์ที่นอนห้องเดียวกับเธอหันมามองไมค์ ที่นั่งอยู่บนเตียงอย่างตกใจไมค์เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเขาถามเสียงเบา ไม่มีอะไรหรอกนะฉันแค่รู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องในที่นี่ ไมค์ตอบเสียงเบาแต่เธอก็ไม่กล้าเล่าถึงสิ่งที่เธอได้ยิน บาสที่นอนในห้องข้างๆก็ได้ยินเสียงแปลกๆเช่นกันเขาเปิดตาขึ้นในตอนกลางคืน เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าบางอย่างดังมาจากด้านนอกเขาพยายามหลับต่อไปแต่เสียงนั้นยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความผิดปกติ เสียงอะไรนะบาสคิดในใจมันคงไม่ใช่สัตว์ป่าหรอกนะ ในขณะที่ทุกคนในกลุ่มต่างรู้สึกถึงความแปลกประหลาดบางอย่างพี่เจ๋งกลับไม่แสดงอาการตกใจอะไรเขายังคงทำหน้าที่ในการดูแลกลุ่มนักศึกษาอย่างปกติเขาบอกกับพวกเขาว่าที่ป่าช้าแห่งนี้ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและมักจะมีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นในบางครั้งบางครั้งก็เป็นแค่เสียงลมผ่านต้นไม้หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นสัตว์ป่าที่มาเดินเล่นในยามค่ำคืน พี่เจ๋งยิ้มและกล่าวผมขอเตือนพวกคุณไว้ว่าอย่าหลงเชื่อเรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่นี้มากเกินไปบางทีเสียง ที่ได้ยินอาจจะเป็นแค่การสะท้อนของสิ่งที่เราคิด กลุ่มนักศึกษาพยายามทำใจและบอกตัวเองว่าเป็นแค่ความคิดของพวกเขาแต่ก็ยังรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกไปจากเดิม ในเช้าวันถัดมาขณะที่พวกเขากำลังทำงานต่อเพื่อทำความสะอาดพื้นที่ป่าช้ามีบางสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานที่ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจขึ้นอีกครั้งกลุ่มนักศึกษากำลังขุดลึกลงไปในหลุมฝังศพที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีเมื่อพวกเขาขุดลงไปลึกมากขึ้นพวกเขาก็พบสิ่งที่ไม่คาดคิด ในหลุมที่พวกเขาขุดขึ้นมาพวกเขาพบกับกระดูกของคนหนึ่งที่ดูเหมือน จะไม่ได้รับการฝังอย่างถูกต้องกระดูกนั้นอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ และมีเศษผ้าหยาบๆผูกอยู่กับกระดูกส่วนหนึ่งบางคนในกลุ่ม เริ่มรู้สึกไม่สบายใจทันทีพวกเขากลัวว่าพวกเขาอาจจะได้ขุดเจออะไรที่ไม่ควรขุดขึ้นมา ติ๊กที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีอะไรก็เริ่มรู้สึกกลัวเมื่อเห็นสภาพของกระดูกและเศษผ้าเหล่านั้นนี่มัน ไม่ใช่เรื่องปกติ ติ๊กพูดเสียงสั่น บาสพยักหน้าและเดินไปหาพี่เจ๋ง พี่เจ๋งครับนี่มันหมายความว่าอย่างไร พี่เจ๋งที่ได้ยินคำถามของบาสก็เดินเข้ามาใกล้ และมองดูหลุมที่กลุ่มนักศึกษาได้ขุดขึ้นมา เขาหยุดมองนานก่อนจะพูดว่าการขุดเจอกระดูกในลักษณะนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่เคยเกิดขึ้นที่ป่าช้าแห่งนี้ ซึ่งเกิดจากการที่บางครั้งการฝังศพไม่ถูกต้องตามวิธีการจนทำให้ศพถูกขุดขึ้นมาใหม่ โดยสัตว์ป่าหรือสภาพแวดล้อม แต่น้ำเสียงของพี่เจ๋งดูเหมือนจะมีบางอย่างที่ผิดปกติเขาหลบตาและไม่ยอมมองไปที่กระดูกนั้นตรง ฮ่าฮ่าในระหว่างที่พวกเขาพยายามทำความสะอาดต่อไปความรู้สึกแปลกประหลาดกลับเพิ่มขึ้น เรื่อยๆทุกคนเริ่มสงสัยว่าอะไรบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามที่พี่เจ๋งพูด บาสหันไปถามพี่เจ๋งอีกครั้งพี่เจ๋งครับท่านเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้มาก่อนหรือไม่ พี่เจ๋งเงียบไปครู่หนึ่งแล้ว จึงหันมามองบาสเขากล่าวเสียงเบาและจริงจังว่า บางครั้งบางสิ่ง ในที่นี่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลมันอาจจะเป็นแค่สิ่งที่หลงเหลือจากอดีตที่ยังตามหลอกหลอนอยู่ คำพูดของพี่เจ๋งทำให้บรรยากาศรอบข้างกลับเต็มไปด้วยความเครียด และความกลัวขณะที่เสียงลมที่พัดผ่านไปมาเริ่มฟังดูเหมือนเสียงกระซิบจากที่ไหนสักแห่ง หลังจากเหตุการณ์ที่พวกเขาขุดพบกระดูกในหลุมฝังศพ และการสนทนากับพี่เจ๋งทุกคนในกลุ่มนักศึกษากลับรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่เพิ่มมากขึ้น พวกเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งที่แฝงอยู่ในป่าช้าแห่งนี้ ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลธรรมดาจิตใจของพวกเขาเริ่มถูกครอบงำด้วยความกลัว โดยเฉพาะไมค์ที่ยังคงนอนไม่หลับในคืนถัดไปเสียงที่เธอได้ยิน ในคืนแรกยังคงวงเวียนอยู่ในหัวใจของเธอ ค่ำคืนที่สองในป่าช้าเริ่มเข้ามาใกล้ทุกคนในกลุ่มพยายามที่จะไม่คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่ท่ามกลางความเงียบสงบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดกลับมีบางสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นัทเป็นคนแรกที่เริ่มได้ยินเสียงอีกครั้งเสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำบนพื้นหญ้าแห้งเหมือนในคืนแรกเขาตื่นขึ้น และมองไปรอบๆห้องแต่ทุกอย่างก็ยังคงมืดมนและเงียบสงบเขาตัดสินใจลุกขึ้น และเดินไปที่หน้าต่างห้องเพื่อมองออกไปข้างนอก ท้องฟ้ามืดมิดเกินกว่าที่จะมองเห็นอะไรได้ชัดเจน แต่ในความเงียบที่ไม่มีเสียงใดๆเขากลับเห็นเงาเคลื่อนไหวผ่านมาทางหญ้ารอบๆป่าช้า เงานั้นดูเหมือนจะเป็นคนหนึ่งที่เดินอยู่แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครหรือมาจากที่ไหน เขารีบหันกลับมาทางเตียง และพยายามปลอบใจตัวเองว่า อาจเป็นแค่การมองไปในที่มืดแล้ว เกิดจินตนาการแต่ก็ไม่สามารถทำให้ความรู้สึกกลัวหายไปได้ บาสที่นอนในห้องข้างๆได้ยินเสียงที่ผิดปกติด้วยเช่นกันเขาลุกขึ้น และมองไปยังประตูหน้าห้องอย่างเงียบๆเขาพยายามฟังเสียงแต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเสียงอะไรหรือมาจากที่ไหน เสียงนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหูของเขาเหมือนเสียงบางอย่างกำลังเดินเข้ามาใกล้ ฮ่าฮ่า บาสรู้สึกถึงความผิดปกติ และตัดสินใจเดินออกจากห้องเพื่อไปหานัทที่ห้องข้าง ฮ่าฮ่า เมื่อทั้งสองมาพบกันที่หน้าห้องพวกเขาก็ได้ยินเสียงที่ดังก้องอยู่ในความมืด เสียงนั้นมันมาจากไหนกันบาสถาม นัทมองไปที่บาสและยิ้มแย่ๆฉันไม่รู้แต่ฉันคิดว่าเราอาจจะต้องบอกพี่เจ๋ง ทั้งสองเดินไปยังห้องของพี่เจ๋งเพื่อถามถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา พี่เจ๋งกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้ในห้องเขามองพวกเขาด้วยสายตาที่เข้าใจ และไม่แสดงอาการตกใจหรือหวาดกลัว พี่เจ๋งครับเสียงที่เราได้ยิน มันคืออะไร นัทถามด้วยเสียงแผ่วเบา พี่เจ๋งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ลึกซึ้งและหนักแน่น คุณไม่ได้ยินผิดหรอก เสียงนั้นเป็นสิ่งที่เราควรระวัง คำพูดของพี่เจ๋งทำให้บรรยากาศในห้องตกอยู่ในความเงียบและทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความตึงเครียดมากขึ้น พี่เจ๋งยิ้มบางๆและกล่าวต่อไป ป่าช้าแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ทั้งหมดบางสิ่งบางอย่างยังคงอยู่ที่นี่แม้ว่ามันจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว แต่มันยังคงมีพลังบางอย่างที่คอยรักษาสถานที่นี้ ติ๊กที่ยืนอยู่ข้างๆพี่เจ๋งถามขึ้น พี่เจ๋งถ้าอย่างนั้น เราควรทำยังไง เราจะปลอดภัยไหม พี่เจ๋งหันมามองติ๊กก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูราบเรียบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเคารพ และไม่ไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ควรยุ่งอย่าทำลายความสงบของที่นี่ และให้เกียรติต่อสิ่งที่เคยอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็เกิดขึ้นอีกครั้งเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาใกล้ๆแต่ในครั้งนี้เสียงนั้น ไม่ใช่แค่เสียงฝีเท้าแต่เสียงหัวเราะเบาๆปนมากับมัน เสียงนั้นฟังดูคุ้นหูพวกเขา เสียงหัวเราะไมค์พูดออกมาด้วยความตกใจ มันฟังเหมือนคนที่เคยอยู่ที่นี่ พี่เจ๋งหันมามองไมค์ด้วยสายตาที่จริงจัง ใช่และมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในตอนนี้ บรรยากาศรอบๆป่าช้าตอนนี้เต็มไปด้วยความเงียบที่อึมครึมทุกคนในกลุ่มนักศึกษารู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ผิดปกติพวกเขายังคงยืนอยู่ในห้องของพี่เจ๋งที่ดูเหมือนจะเป็นที่ปลอดภัยจากความมืดที่กำลังคลืบคลานเข้ามา พี่เจ๋งยืนอยู่ที่หน้าประตูโดยไม่พูดอะไรออกมาขณะที่เสียงหัวเราะที่มาจากความมืดยังคงดังก้องอยู่ในหูของทุกคน พี่เจ๋งทำไมเราไม่ได้ออกไปตอนนี้ล่ะบาสถามเสียงสั่น ถ้ามันไม่ปลอดภัย เราควรกลับไปตั้งแต่เมื่อครู่แล้ว พี่เจ๋งหันมามองบาสด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความวิตกกังวลแต่กลับตอบกลับไปอย่างราบเรียบ ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นๆ สิ่งที่คุณเจอมันไม่ได้แค่เป็นเสียงหัวเราะหรือรอยเท้ามันเป็นบางสิ่งที่มีชีวิต ไม่ใช่ในความหมายของสิ่งที่มีลมหายใจ คำพูดของพี่เจ๋งทำให้ทุกคนเงียบลงพวกเขารู้สึกถึงอันตรายที่แฝงอยู่ในคำพูดเหล่านั้น ไมรู้สึกว่าหัวใจของเธอกำลังจะหลุดออกจากอกในขณะที่เสียงหัวเราะนั้นดังก้องขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าเดิมเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ตรงข้ามประตู พี่เจ๋งหันไปมองประตูและยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เราต้องไปดูด้วยตัวเอง เขาลุกขึ้นและเดินออกไปจากห้องทุกคนตามไปอย่างไม่เต็มใจ พวกเขาทราบดีว่ามันอาจเป็นการตัดสินใจที่อันตรายแต่ไม่รู้ว่าจะหลีกเลี่ยงอย่างไร เมื่อเดินออกมาถึงหน้าป่าช้ากลุ่มนักศึกษาก็เห็นแสงจากไฟฉายของพี่เจ๋งส่องไปบนพื้นหญ้าพวกเขามองไปที่ทางเดินที่มืดมิด และรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ลอยมาในอากาศ เห็นอะไรไหม พี่เจ๋งถามเสียงแผ่ว ทุกคนพยายามมองไปในความมืดสายตาของพวกเขาหยุดนิ่ง ที่รอยเท้าบนพื้นดิน ที่เปียกฝนรอยเท้าที่ลึก และคล้ายกับรอยเท้าของคนที่เดินไปในป่าช้าสามารถเห็นได้ชัดเจน ทว่ามันกลับไม่มีคนอยู่ที่นั่น ใครเดินมาไมค์ถามด้วยเสียงสั่น มันเป็นรอยเท้าที่ทิ้งไว้พี่เจ๋งกล่าว และยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง และบางทีมันอาจจะเป็นใครบางคนที่ยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นเสียงหวีดร้องดังขึ้นในระยะไกลเสียงนั้นแหลม และมีความทรมานบางคนในกลุ่มเริ่มทำท่าทางกลัวพวกเขาก้าวถอยหลังไป2-3 ก้าวท่ามกลางความมืดทุกคนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วร่าง พี่เจ๋งเราจะทำยังไงดี ติ๊กถามเสียงเครือ เราควรกลับไปจากที่นี่ไหม พี่เจ๋งยืนอยู่เงียบๆก่อนจะพยักหน้าอย่างช้าๆบางทีคุณอาจคิดว่าคุณจะไม่กลัวเมื่อคุณได้พบกับสิ่งนี้แต่เมื่อมันมาถึงตัวคุณแล้ว ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เขาหันไปมองรอบๆราวกับกำลังฟังเสียงบางอย่างจากมุมมืดแล้ว พี่เจ๋งก็เดินไปข้างหน้าท่ามกลางความลังเลของทุกคนพวกเขาก็เริ่มเดินตามไปด้วยความกลัวและความสงสัย เมื่อพวกเขาก้าวไปไกลขึ้นในป่าช้าพวกเขาก็เริ่มเห็นสิ่งแปลกประหลาดร่องรอยที่เหมือนกับการถูกขุดขึ้นจากใต้ดินรอยขุดดินที่ดูเหมือนจะยังคงสดใหม่และบางสิ่งในดินก็กระตุกเคลื่อนไหวเล็กน้อย อะไรนะบาสพูดเสียงแหบพี่เจ๋งนี่มันอะไรกัน พี่เจ๋งหยุดยืนตรงกลางทางเดินและหันไปบอกทุกคนพวกคุณต้องจำไว้ว่าที่นี่คือป่าช้าที่มีชีวิตสถานที่แห่งนี้เคยมีคนมากมายที่มาถึงที่นี่โดยไม่รู้ตัวพวกเขาไม่ได้จากไปอย่างที่คุณคิดบางครั้งสิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะเป็นการเตือนให้คุณรู้ว่า อย่ากลับมาอีกครั้ง ในขณะนั้นเองบางสิ่งที่อยู่ในความมืดก็เคลื่อนไหวแสงจากไฟฉายส่องไปที่ต้นไม้ใหญ่ ที่อยู่ในป่าช้า และทุกคนก็เห็นร่างเงาจางๆที่ลอยอยู่ในอากาศมันดูเหมือนจะเป็นใครบางคนที่เคยมีชีวิตแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเงามืดที่ไร้ซึ่งรูปร่างที่ชัดเจน กลุ่มนักศึกษาหยุดยืนอยู่ตรงนั้น โดยไม่กล้าก้าวต่อไปทุกคนหันไปมองพี่เจ๋งที่ยืนอยู่นิ่งๆ เราอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่แล้ว พี่เจ๋งพูดพร้อมกับถอนหายใจออกมา แต่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับมัน เสียงกระซิบที่ดังอยู่ใกล้ๆทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่คุกคาม พวกเขารู้สึกถึงแรงกดดันที่แฝงอยู่ในอากาศบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้กำลังรอพวกเขาอยู่ ในที่สุดกลุ่มนักศึกษาทุกคนยืนอยู่ท่ามกลางความมืดในป่าช้าทุกคนไม่สามารถหลบหนีได้แล้วความหวาดกลัวที่พวกเขารู้สึกทำให้ขาทุกคนหนักอึ้งและความเย็นยะเยือกจากอากาศรอบตัวก็ดูเหมือนจะยิ่งเพิ่มความตึงเครียดในใจของพวกเขา พี่เจ๋งยืนอยู่ที่หน้าผากลุ่มนักศึกษาเขามองไปรอบๆและค่อยๆหันมาพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความเศร้า ที่นี่ไม่ใช่แค่ป่าช้าธรรมดาแต่เป็นที่ที่มีเรื่องราวมากมายที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน มีคนจำนวนมากที่ตายที่นี่โดยที่ไม่ได้รับการยอมรับหรือได้รับการบันทึกอย่างถูกต้องนี่คือเหตุผลที่บางสิ่งยังคงอยู่ที่นี่มันยังวงเวียนอยู่ไม่สามารถไปไหนได้ คำพูดของพี่เจ๋งทำให้กลุ่มนักศึกษารู้สึกถึงความจริงที่น่าสะพรึงกลัวอะไรบางอย่างที่พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อน ความจริงที่พวกเขาไม่เคยอยากรับรู้ ไม้ที่รู้สึกสับสนถามขึ้นมาเสียงสั่น พี่เจ๋งคุณหมายความว่าอะไร คืออะไรที่ยังวงเวียนอยู่ที่นี่ พี่เจ๋งหันมามองไม้อย่างเงียบๆเขามองไปที่ร่างบางๆที่ลอยอยู่ในอากาศตรงหน้าพวกเขาร่างที่คล้ายกับมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปร่างที่ดูเหมือนจะมีเรื่องราวยังค้างคาในโลกนี้ พวกเขาคือวิญญาณที่ยังไม่สามารถไปจากที่นี่ได้พวกเขาถูกขัดขวางไม่ให้ไปสู่ที่ที่พวกเขาควรจะไป พี่เจ๋งพูดเสียงเบาแต่น่าเชื่อถือ บาสที่รู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศถามอย่างลังเล แล้วเราจะทำยังไง เราจะช่วยพวกเขาได้หรือเปล่า พี่เจ๋งยืนนิ่งเขามองไปที่ร่างวิญญาณที่ค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ และท่ามกลางความมืดทุกคนเห็นรอยยิ้มอันเจ็บปวดที่แฝงอยู่ในท่าทางของวิญญาณเหล่านั้น สิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่ความช่วยเหลือจากเราสิ่งที่พวกเขาต้องการคือการได้รับการยอมรับจากคนที่ยังอยู่ในโลกนี้ว่า พวกเขาเคยมีชีวิต เคยเป็นคนที่มีความฝันความหวังและชีวิตที่ไม่ควรถูกลืม พี่เจ๋งกล่าว ในขณะที่พี่เจ๋งพูดถึงเรื่องราวเหล่านั้นสิ่งหนึ่งที่กลุ่มนักศึกษาเห็นค่อยๆปรากฏออกมา เป็นภาพของคนจำนวนหนึ่งที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ถูกทิ้งขว้างในป่าช้า พวกเขาเห็นภาพของคนที่เคยมีชีวิตอยู่ที่นี่แต่ชีวิต พวกเขากลับถูกพรากไปโดยความไม่ยุติธรรม หรืออุบัติเหตุที่ไม่เคยได้รับการยอมรับ พวกเขาคือวิญญาณที่ยังคงหาคำตอบบางทีการที่เราอยู่ที่นี่ในวันนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่พวกเขาคิดว่าพวกเขาจะได้รับการยอมรับ พี่เจ๋งพูดอีกครั้ง กลุ่มนักศึกษาตระหนักถึงสิ่งที่พี่เจ๋งหมายถึงพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เพียง เพื่อช่วยกันทำความสะอาดแต่พวกเขามาที่นี่เพื่อรับรู้ถึงความจริงของป่าช้าแห่งนี้ และเป็นการยืนยันว่าเรื่องราวของผู้ที่เคยตายที่นี่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำ ตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือพยายามยอมรับและเข้าใจว่าพวกเขาก็เคยเป็นมนุษย์เหมือนเรา พี่เจ๋งพูดต่อ บางทีการยอมรับพวกเขาอย่างที่เป็นอยู่อาจเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ บาสและไมค์มองหน้ากันสำนึกในความจริงที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด พวกเขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆไมค์ยื่นมือออกไปหาวิญญาณที่ลอยอยู่พี่เจ๋งจับมือของไมค์แล้วพูดเบาๆว่า บางครั้งการยอมรับเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการพยายามช่วย เสียงกระซิบดังขึ้นในอากาศพวกเขารู้สึกว่ามันค่อยๆบรรเทาลงวิญญาณเหล่านั้น เริ่มหายไปในความมืดแต่ยังคงทิ้งความรู้สึกบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ พวกเขาไปแล้ว พี่เจ๋งกล่าวด้วยเสียงเบา และพวกคุณก็ได้ทำบางสิ่งที่สำคัญแล้ว สิ่งที่เราทำได้คือการจำพวกเขาไม่ให้พวกเขาหายไปจากความทรงจำของเรา กลุ่มนักศึกษาทุกคนยืนอยู่เงียบๆท่ามกลางความมืดบางสิ่ง ในตัวพวกเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งพวกเขาได้เรียนรู้ว่าไม่ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นสามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีที่เราคิดแต่มันคือการเข้าใจและยอมรับความจริงที่ซ่อนอยู่ในที่มืดมิด